สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำแนวคำพิพากษาศาลปกครอง มาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งในแนวคำพิพากษาศาลปกครองในคลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยได้มีการออกคำสั่งให้ระงับการส่งเสียงดัง ตรงนี้นะครับจะต้องมีการวัดระดับเสียงก่อนหรือไม่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูแนวคำพิพากษาในประเด็นนี้กันนะครับซึ่งเป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ อ สี่สี่หกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ในกรณีนี้นะครับยกตัวอย่างนะครับนายเขียวเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของกิจการตัดพับม้วนโลหะ สำหรับใช้ในงานก่อสร้างและเก็บวัสดุอุปกรณ์ ซึ่งมีประชาชนได้ร้องเรียนว่าได้รับความเดือดร้อนและเสียงดังรำคาญจากกรณีการขนย้ายวัสดุอุปกรณ์ขึ้นลงรถบรรทุกโดยใช้รถเครนเนี่ยยกแผ่นเหล็กนะครับ และกรณีรถบรรทุกวิ่งเข้าออกอาคารเพื่อขนย้ายวัสดุรวมทั้งบริเวณอาคารที่มีคนงานพักอาศัยได้ใช้เครื่องจักรกลตัดกรีดแผ่นเหล็กและขูดเศษปูนที่เกาะติดอยู่ตามตะแกรงคอนกรีตเนี่ยเสียงดังตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ เจ้าพนักงานท้องถิ่นจึงได้เข้าไปตรวจสอบ ประกอบอาการประกอบกิจการและก็พบว่าเป็นความจริงตามที่ประชาชนได้ร้องเรียนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับยังปรากฏข้อเท็จจริงว่ามีประชาชนในร้องเรียนต่อเนื่องหลายครั้ง เจ้าพนักงานท้องถิ่นจึงมีคำสั่งให้นายเขียวหามาตรการควบคุมเฝ้าระวังขั้นตอนในการขนย้ายวัสดุอุปกรณ์ไม่ให้เกิดเสียงดังรบกวนประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณข้างเคียงและห้ามกระทำการใดๆอันเป็นเหตุเดือดร้อนรำคาญนะครับ ทีนี้เนี่ย ในส่วนของนายเขียวนะครับก็เห็นว่า คำสั่งดังกล่าวเนี่ยเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนื่องจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยยังไม่ได้ทดสอบระดับเสียงว่าอยู่ในระดับที่เป็นเหตุให้เสื่อมหรืออาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนในบริเวณใกล้เคียงจริงนะครับตามที่ร้องเรียนหรือไม่และยังไม่ได้ให้คำแนะนำก่อนออกคำสั่งรวมทั้งในการออกคำสั่งไม่ได้แจ้งเหตุผลให้ทราบ จึงได้นำคดีนะมาฟ้องต่อศาลปกครองขอให้เพิกถอนคำสั่งดังกล่าวนะครับ ทีนี้นะในแนวคำวินิจฉัยของศาลนะครับในข้อหนึ่งเนี่ยเมื่อพิจารณาผลการตรวจสอบการประกอบ ประกอบกับ ข้อร้องเรียนนะครับผลการตรวจสอบประกอบกับข้อร้องเรียนของผู้อยู่อาศัยใกล้เคียงอาคารหลายครั้ง ถือได้ว่าการประกอบกิจการของผู้ฟ้องคดีเนี่ยก่อให้เกิดเสียงดังจนถึงขนาดที่เป็นเหตุให้ผู้อยู่อาศัยใกล้เคียงอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพอนามัยถือว่าเป็นเหตุรำคาญตามมาตรา ยี่สิบห้า วงเล็บ สี่ แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ. สองพันห้าร้อยส สามสิบห้า แล้วเจ้าพนักงานท้องถิ่นจึงมีคำมีการออกคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยหามาตรการควบคุมเฝ้าระวังขั้นตอนการขนย้ายอุปกรณ์ไม่ให้เกิดเสียงดังรบกวนประชาชนที่อาศัยบริเวณใกล้เคียงตามมาตรา ยี่สิบแปด แห่งพระราชบัญญัติเดียวกัน สอง แม้ไม่เคยทำการทดสอบระดับเสียงว่าอยู่ในระดับที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงหรือไม่ เพราะเมื่อพิจารณาจากการตรวจสอบและข้อร้องเรียนของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการประกอบกิจการของผู้ฟ้องคดีโดยไม่ใช่การกลั่นแกล้งร้องเรียนจึงเชื่อได้ว่าโดยสภาพของการประกอบกิจการดังกล่าวย่อมจะเกิดเสียงดังอันเป็นเหตุรำคาญได้จึงถือได้ว่าเหตุรำคาญนี้เนี่ยได้เกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง สาม ส่วนประเด็นที่ว่าเจ้าพนักงานท้องถิ่นจะต้องให้คำแนะนำแก่ผู้ฟ้องคดีก่อนออกคำสั่งหรือไม่นั้นเห็นว่าเป็นดุลพินิจของเจ้าพนักงานท้องถิ่นที่จะออกคำแนะนำก่อนที่จะมีคำสั่งระงับหรือป้องกันเหตุรำคาญหรือไม่ก็ได้ ไม่ใช่เงื่อนไขที่ต้องปฏิบัติก่อนการออกคำสั่งเพื่อระงับหรือป้องกันเหตุรำคาญดังกล่าวสำหรับข้อโต้แย้งที่ว่าเจ้าพนักงานท้องถิ่นไม่ได้ให้เหตุผลในการออกคำสั่งนั้น ศาลปกครองสูงสุดเห็นว่าคำสั่งได้สรุปเนื้อความแล้วว่าผู้ฟ้องคดีใช้อาคารพาณิชย์ ใช้อาคารพิพาทเนี่ยจนเป็นเหตุให้เกิด การความเดือดร้อนรำคาญกับประชาชนใกล้เคียงตามมาตรา ยี่สิบห้า วงเล็บ สี่ จึงได้อาศัย อำนาจตามมาตรา ยี่สิบแปด แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พอศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ออกคำสั่งดังกล่าวจึงถือว่าเป็นการเป็นคำสั่งที่ได้แจ้งเหตุผลตามมาตรา สามสิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พอศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้ว ดังนั้นคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่นจึงชอบด้วยกฎหมายพิพากษา ยกฟ้องนะครับ ก็คือศาลยกคำฟ้องของนายเขียวนั่นเองนะครับในกรณีนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าการที่เจ้าพนักงานเนี่ยมีคำสั่งให้ระงับการส่งเสียงดังเนี่ย ไม่จำเป็นนะครับจะต้องมีการวัดระดับเสียงก่อนนะครับก็สามารถออกคำสั่งได้นั่นเองนะครับ